สวัสดีนะครับ เราก็มาดูกันต่อนะครับ จากตอนแรกครับที่ผมได้ทำกระท่อมแล้วก็ตัวชิงช้าไปนะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมจะทำเพิ่มเติมอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนะผมจะมีในเรื่องของการสรุปค่าใช้จ่ายที่ผมใช้ไปทั้งหมดนะครับ ถ้าใครจะทำตามก็สามารถดูที่ท้ายคลิปได้นะครับ ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย ผมใช้ไปที่เท่าไหร่นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมทำเพิ่มเติมในส่วนของตัว เป็นตะข่ายนะครับ ให้กับลูกนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการปีนขึ้นไปบนกระท่อมนะครับ เพราะว่า เด็กๆเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้มีเหมือนที่อยู่ที่โรงเรียนนะครับ เพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยจะมีตะข่าย สำหรับที่ใช้ปีนนะครับ ผมก็เลยไปซื้อเชือกแล้วก็ เอามา ทำเป็นตะข่ายนะครับ ซึ่งวิธีการของผมเนี่ยก็ ซื้อเชือกมาแล้วก็มามัดเป็นปมนะครับ แล้วก็ ใช้เชือกมัด สานกันให้เป็นตะข่ายออกมานะครับ โดยวิธีการของผมก็คือ มัดให้เป็นปมก่อนนะครับ แล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่งนะครับมาขวางแล้วก็มัดกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าราคาเชือกเนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะ ผมว่าเชือกเนี่ยราคาก็แพงเอาเรื่องเลยนะครับ จะเห็นว่าที่ผมใช้ไปตรงนี้เชือกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ผมใช้ทั้งหมดประมาณ 40 เมตรเลยนะครับ เมตรหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณสัก 20 บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะเสียค่าใช้จ่ายไปเฉพาะเชือกเนี่ยก็ ประมาณ 800 บาทแล้วครับ ดังนั้นเชือกก็ไม่ได้ถือว่าถูกนะ ก็ถือว่าแพงเอาเรื่องเลยครับ โดยวิธีการ ของผมเนี่ยก็จะใช้เป็นตะปูนะครับในการตอกยึดตัวเชือกเอาไว้นะครับ แล้วก็ผมก็จะพยายามนะครับที่จะตีตะปูเนี่ยให้แนบไปกับ ตัวไม้นะครับ ให้มากที่สุดนะครับ โดยที่จะไม่ให้ตะปูเนี่ย โผล่ออกมานะครับ จากนั้นสิ่งที่ทำถัดมานะครับ ผมก็มาผ่าตัว ไม้นะครับ ผ่าครึ่งเลย เพราะว่าอันนี้ผมจะไปทำเป็นเหมือน เป็นคล้ายๆกับ บันไดทางขึ้นนะครับ แต่ว่าผมจะทำให้มันเรียบๆหน่อยนะครับ ไม่ให้มันสูงมากไป ผมก็เลยใช้วิธีการผ่าครึ่งตัวไม้นะครับ ตรงนี้ผม จะทำเป็นเหมือนเชือกที่เอาไว้ ดึงขึ้นมานะครับ จะมัดเป็นปมแล้วก็จะใช้เชือกนะครับ ห้อยมาจากด้านบนนะครับ แล้วให้ลูกเอาไว้เนี่ยดึงขึ้นตามเชือกขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ผมก็ทำเป็นตัวเหมือน รั้วนะครับ หรือแขนจับ สำหรับตอนเดินขึ้นเดินลงด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่ง อีกอย่างหนึ่งก็เอาไว้แบบป้องกัน ไม่ให้ตกด้วยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งทางด้านข้างเนี่ยผมว่าตอนแรกคิดว่าจะใช้เป็นเชือกเหมือนกันนะครับในการที่จะผูก ทั้งหมดแต่ว่าตอนนี้เชือกหมดนะครับก็ยังไม่ได้ มาทำตรงนี้นะครับ ก็เลยทำไว้ประมาณนี้ก่อน นะครับเนี่ยครับผมก็เอาเชือกห้อยลงมาแล้วก็มัดเป็นปมนะสำหรับที่จะดึงขึ้นดึงลงได้นะครับ จากนั้นก็เอาตัว หินนะครับมาใส่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นตัวตะข่ายนะครับสำหรับ ขึ้นลง ตรงนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งที่หนึ่งนะครับ ก็ประมาณ นี้นะครับ ถัดมานะครับ ก็ผมก็ทำในส่วนของตัวเป็นม้ากระดกอะครับ เพราะว่า ลูกผมก็อยากได้เป็นม้ากระดกเหมือนกันเพราะที่โรงเรียนเขาเนี่ยก็จะมีตัวม้ากระดกด้วยนะครับผมก็เลย พยายามที่จะทำโดยวิธีการก็ทำ ไม่ยากนะครับเริ่มต้นเนี่ยผมก็หาไม้มา2ท่อนนะเจาะรูให้ตรงกันก่อน นะครับเราจะได้ไม้มา2ท่อนแล้วก็เจาะรูก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการยึดนะครับตัวไม้ที่เราเจาะเมื่อกี้นะครับ ซึ่งรูปแบบนะครับสามารถ ดู แบบของผมก็ได้นะครับเพราะว่าผมใช้วิธีการทำแบบง่ายๆนะครับโดยจะยึดกับตัวน็อต ตัวยาวครับ ตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะตีไม้ที่เราเจาะเนี่ย2ตัวเข้าไป แล้วก็ยึดด้วย ตัวไม้อีก2ท่อนนะครับด้านล่าง จะได้ออกมารูปแบบประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ยึดตะปูไปอีกนะเพื่อยึดให้แน่น แล้วก็หาไม้นะครับเป็นไม้อันนี้ยาวๆมาเลยเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยป้องกันนะครับหรือว่า ทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะตั้งอยู่กับที่ได้นะครับหรืออยู่ในตำแหน่งที่ เราต้องการเอาไปตั้งได้นะครับตัวนี้ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ถัดมาผมก็ใช้ไม้ยูคาลิปตัสนะครับ เป็นอันใหญ่เลยนะครับเส้นใหญ่เลย เป็นท่อนใหญ่นะครับซึ่งท่อนหนึ่งเนี่ยมันจะยาวสัก6เมตรนะครับผมก็เอามาตัดนะครับตามความยาวที่เรา กะไว้นะครับประมาณไว้นะจากนั้นก็เจาะรูตรงกลางนะครับ เมื่อเจาะรูตรงกลางได้แล้วเนี่ยเราก็เอามาประกอบกับตัวแท่นที่เราทำไว้ตอนแรกนะครับ โดยใช้น็อตตัวยาวของเรานะครับใส่เข้าไปแล้วก็ยึดให้แน่น จากนั้นก็ไปหาเศษไม้แผ่นมานะครับแล้วก็ขัดให้เรียบนิดนึงนะครับเพราะตรงนี้จะเป็นตำแหน่งเหมือนเป็น เบาะนั่งนะครับ สำหรับที่จะนั่ง นั่งเล่นตัว ม้ากระดกอันนี้ได้นะครับ ถัดมาผมก็ทำเป็นแขนจับนะครับ ซึ่งแขนจับเนี่ยผมก็ ใช้ตัวไม้ยูคานะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ยึดสองฝั่งก่อน แล้วก็จะตี ไม้ที่เป็นแขนจับเนี่ยไปทางด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็มาทำตอนเช้าต่อนะ เพราะเมื่อวานเนี่ยก็คือมืดแล้วนะครับ ก็มาตีด้วยตะปูยึดอีกทีหนึ่งให้แน่นนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ แล้วก็ยึดด้วยไม้ค้ำ อีกอันหนึ่งครับ เพื่อความแข็งแรง ก็ทำง่ายๆนะครับ ผมว่าอันนี้ก็ทำแล้วเนี่ย ผมลองใช้ให้ลูกลองเล่นดูเนี่ยถือว่าโอเคเลย นะครับ ใช้งานได้นะครับ ซึ่งความสูงอะไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ลองเซตดูนะครับ ถัดมานะผมก็เลยเริ่มมาทำในส่วนของ ทำเป็นรั้วนะครับ ล้อมรอบเพื่อให้กำหนด พื้นที่นะครับ ให้มันแบบ ดูเป็นสัดส่วนนะครับ โดยก็ทำรั้วแบบง่ายๆเหมือนกัน นะครับ ตีเข้าไปนะครับ ก็ใช้ไม้ยูคาลิปตัสนะครับ เป็นหลักเลย ซึ่งไม้ที่ผมซื้อมาทั้งหมดเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าใช้ ไม่หมดนะ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ จะเหลือเป็นท่อนใหญ่ครับ ท่อนใหญ่ เพราะผมซื้อมาท่อนใหญ่เนี่ยประมาณ 15 ท่อนนะ ใช้ไปทั้งหมดแค่ 7 ท่อนครับ ทั้งหมดใช้ไป 7 ท่อนครับ ก็เดี๋ยวผมมีสรุปค่าใช้จ่ายด้านหลังคลิปด้วยนะครับ ก้อนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนนะ เพราะว่าตอนแรกผมใช้เป็นไม้อัดนะครับ ไม้พาเลทนะครับ ก็ดูแล้วมันไม่เข้ากันนะ เพราะส่วนอื่นเนี่ยเขาเป็นแบบ ไม้ยูคาลิปตัสทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยแบบเปลี่ยนนะครับ ใช้ไม้ยูคาลิปตัสเหมือนกันนะครับ จะได้ดูแบบ เข้ากันนะฮะ ก็นี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครต้องการที่จะ ทำออกมารูปแบบไหนนะครับ ส่วนเรื่องของความแข็งแรงอะไรเงี้ย ผมก็เลยต้องบอกว่า ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะ ดีหรือเปล่า มันจะใช้ได้นานอะไรยังไงนะครับ มันอาจจะ ใช้ได้ไม่นานหรือว่ายังไง แล้วผมต้อง ลองดูอีกทีแล้วผมจะมาอัปเดต ให้ดูอีกทีนะว่าตอนนี้มันพังแล้ว มันเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามันหักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ พอนี้ผมก็ไม่ได้ ไปศึกษาว่าไม้แบบนี้มันทนไหม ใช้ได้นานหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาผมก็เริ่มเอาหินมาเคลียร์ มาใส่นะครับ ในพื้นที่ให้โดยรอบเลยนะครับ ข้อดีของตัวม้ากระดกอันนี้นะ มันสามารถเคลื่อนย้ายไปเล่นตรงไหนก็ได้นะครับ ผมสามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปแล้วก็สามารถ เอามาให้ลูกเล่นตรงไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับตัว ของวันหยุดที่ผ่านมานะที่ผมทำเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็จะมีในส่วนของตาข่ายที่สำหรับปีนแล้วก็ม้ากระดกนะครับ แล้วก็ เพิ่มในส่วนของ ตัวรั้วนะครับ เพิ่มให้เป็นสัดส่วนขึ้นมานะครับ ก็ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากจะทำนะ เพราะผมบอกว่ามันใช้ค่าใช้จ่ายไม่สูงนะ เดี๋ยวผมสรุปค่าใช้จ่ายให้ดูนะครับ ทางหลัง ท้ายคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูได้นะครับ ถ้าเกิดใครจะทำนะ ก็ที่เห็นไปทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยว ก็ถือว่าไม่แพงนะสำหรับผม เพราะว่าผมไปดู ในเว็บหรืออะไรเงี้ย ถ้าจะซื้ออุปกรณ์เครื่องเล่นพวกนี้ก็เป็นหมื่นนะครับ เป็นหลักหมื่นเลย ครับ แต่ที่ผมทำไปเนี่ย ใช้งบที่ประหยัดครับ แต่เรื่องของความคงทนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตให้ดูอีกทีว่ามัน ใช้งานได้ นานไหมอย่างไงมีปัญหาอะไรตรงไหนนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ยังไงถ้าชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับท้ายคลิปในส่วนของค่าใช้จ่ายกันต่อนะครับว่า ผมใช้ค่าใช้จ่ายในการทำ ที่ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไม้ยูคานะครับ จะมีท่อนเล็กนะ30 ท่อน ท่อน 25 บาทก็ 750 นะท่อนใหญ่ 7 ท่อนนะ ท่อนละ 150 บาทก็ตก 1,050 บาทนะ แล้วก็จะหนักไปทางเชือกนะ เชือกเนี่ยตก 1,250 บาทเลยนะครับ ทั้งเชือกที่มัดตัว ชิงช้าแล้วก็เชือกที่ทำตะข่ายนะครับ ตะปูเนี่ย 250 ตัวนะครับ แล้วก็หญ้าคานะครับ ติดตับนะครับ แล้วก็น็อตยาวนะครับ แล้วก็หินเนี่ย 2 คิวนะครับ ก็ประมาณนี้ตกแล้วก็ประมาณอยู่ 4,900 บาทนะครับ หรือประมาณ 5,000 นะครับ ก็ ถ้าใครจะทำตามก็ลองดูนะครับ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนวิธีหรือว่าวัสดุก็ได้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ